สวัสดีครับดีเจแม่ครับมีนำสนามเช็คซ่อม เครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ SAMSUNG ฝาบน SAMSUNG มีปัญหานะครับ
เหล็กหน้า
รุ่นนี้นะ8กิโล WA 10 W9 นะครับ เปิดน้ำ อาการนะกด power กด power แล้วน้ำเข้าเลยนะครับ ยังไม่ได้กดสตาร์ทนะครับ ปิดก่อนตัวนี้น่าจะบอร์ดมีปัญหา แล้วก็อีกอาการหนึ่ง ปิดว่าต้องปิดก๊อกน้ำนะเดี๋ยว อีกอาการหนึ่ง ตอนนี้มอเตอร์เดนทำงานตลอดนะเนี่ย ดังอืดอืดนะครับ อาการหนึ่งคือเดนน้ำไม่ค่อยออกนะครับ
คูณมัน
น่าจะตัน อ๋อ
เอาท่อออกแล้ว
ขาวทอกเลยเห็นเลย น้ำเดนออกน้อยนะ นี่ถอดท่ออยู่ โอเค เดี๋ยวต้องซ่อมนี่ก่อน ซ่อมอาการน้ำก่อนให้อาการไม่ตัดน้ำเข้าก่อนนะ
เออมันก็เลยไม่รู้เรื่อง
โอ้ข้างก่อนจำได้ว่า น็อตน่าจะถอดไม่ออกแล้วมั้ง
ข้างล่างมันต้องฉีดมาเยอะแล้ว เป็นเอนเจลีน่าแล้ว บ้านเราจะปากเตยกันทุกคนเลยไอ้เป้ก็เตย
ถอดปลั๊กนะครับ ต้องถอดเป็นบอร์ดก่อน
อาเช็ค
แจกราคีเหรอ
โอ้โหทา
โอเคถอดเป็นบอร์ดนะครับเดี๋ยวต้องแกะดู
ทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะ
และหลอดแค่นั้นอะนะ
ใช่ใช้มันไปเถอะของดีจริง
ตัวนี้น่าจะเคยซ่อมอยู่
นี่ทุกวันนี้ไม่ใช้นี่นะนี่ลายชี้อย่างเดียวเลย
หลอดแค่เนี้ยนะ
ต้องดู AC line service นะครับ
อุ้ยแต่มันใช้นานนะหน่อยตอนแรกพี่ตรงนี้ไปแล้วนะ
โอเคครับผ่าบอร์ดนะครับ
ตื้นขึ้น
แกะดูบอร์ดนี่นะ
ตื้น
เคยซ่อมนานแล้วมั้ง
โอ้ยลูกค้าถามจ้า ใช้พี่ปาใช้อะไรหน้าใสใสนี่เลยจัดไปลูกค้าก็ตาม
โอ้ละลายบานเลย
ครีมใบบัวบกเจลใบบัวบกโอ้โหป้าก็ใช้
เดี๋ยวแกสักพักแกจะเอาครีมสาหร่าย
สบู่บัวบก
อ้าว
สบู่บัวบกป้าก็ใช้
ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะยาสีฟันที่นี่ฟันขาวต้องเคยใช้แล้วไปจัดไป
น่าจะช็อตนะ
วันไม่เคยใช้หรอก
อ้าวเหรอยัง
เดี๋ยวต้องล้างดูก่อนนะครับเบอร์จะมองยากหน่อย
เอ้ย เจลฟอกฟันนะ
โอ้ดูวงจรละลายหมดเลยนะ
ไม่เป็นนักวิ่งแล้วหรอก
ต้องล้างดูก่อน
หน่อยแต่มันไม่การตลาด
เราต้องใช้มีคัตเตอร์ขูดนะครับ
แต่ก่อนบ้านเรามีมอเตอร์ไซค์ที่ไหนจักรยานก็ปั่นจักรยาน
ขอขูดไล่ก่อนแล้วค่อยวัดดูอีกทีนะครับ
ปั่นกันหน้าดำหน้า เถียงกันแล้ว ยายกัน พอคุยไปคุยมาคุยเป็นหนี้เงินกู้
AC line switch นะครับ
โอ้ยเขาบอกไปอยู่ได้เลยที่เขาซื้อที่โรงน้ำแข็ง
เขาวันนั้นเขาถามใหม่ทำงานที่ไหนเนี่ยมาไปที่โรงน้ำแข็งเหรอ ที่คุณยายฝากให้
ACS
เออเป็นอะไรกับลูกก็ลงน้ำแข็งอะ
10
เออเออทำงานโรงน้ำแข็งเหรอแล้ว
ซื้อที่ก็อยู่ตรงน้ำแข็งอะ
ที่คุณยายฝาก
แล้วก็ล้างด้วยทินเนอร์ 3A นะครับ
เพราะมันธรรมชาติแล้ว
ไป
คนนั้นมัน
มันทำ
หรอ มันจะมีธรรมชาติสูง อุ้ยจะไปนานแล้วนี่
เดี๋ยวปีหน้าว่า
ค่อยวัดดูอีกทีนะครับ
คือ
ใช่เขาบอกว่า the best เขาบอก
การันตี
ตั้ง
the best
คูณ10นะครับ
ไม่แอ
ไอ้จูน
ปซีรีส์
ไอ้จูนมึงไม่ได้ไปมึงไม่เมืองแพงเมืองจีนเขาเหรอ
วัดขากลางกับขา
มึงอย่าหลวมตัวนะไม่งั้นมึง
ออกนะเอานะ
อย่าจริงจริงถ้าหลวมแล้วแบบโหเราติดซีรีส์ไหมไม่กูเนี่ยติด
ไม่ขึ้นนะครับ
นี่จะมีเวลาดูแค่วันจันทร์กับวันอังคารซีรีส์
ไลน์บอกมัน โอ้ไม่มีเวลาดูซีรีส์นะ
สลับด้าน
หน่อยเคยดูถึงสว่างไหมมันแบบ
โอ้ยอย่าพูดคำว่าสว่างแบบ
โอ้โห นี่เคยครั้งหนึ่งเว้ยแล้วมันไม่โอเคมากเพราะตื่นต้องลูกต้องตื่นไปโรงเรียนแล้วยังไม่ได้นอน
ไม่ขึ้นนะสลับก็ไม่ขึ้นนะ
เมื่อคืนตี 3แล้วแบบ
แล้วมันหงุดหงิดมากเลยว่าไม่ได้นอน
ปกติ ไม่แล้ว ปกติเหมือนเป็นคนนอนไม่ได้
ดูยันสว่าง
AC line switch
หน่อยเคยเป็นตอนนั้นนะติดแบบติดเยอะ
โอ้ยไปทำงานก็ยังดูอ่ะพี่ดู
ตอนนั้นไอ้ปูเป้ยังเล็กอยู่ติดยันสว่างอ่ะหน่อย
ขาเกต
ตั้มหลบออกเร็วๆเดี๋ยวมันขอ
หน่อยเรื่องไอ้เนี้ย
ขาเกตมีโอห์มนะครับ
สามห้าสาม
1K นะ
สามอสิบเดียวโอ้
1,000 โอห์ม
เรื่องนี้
ดูยันสว่างร้องไห้ตาปูดตาบวม
ตัวนี้ก็เหมือนกันทั้งสองตัวเท่ากันนะครับ
ทำยาพีเรียนไปทีเดียว
ชอบแนวอลังการแฟนตาซีย้อนยุค
เออ อ๋อ
เดี๋ยวต้องบักกีใหม่
มีพลัง
เออแต่ก็ชอบ
พวกแบบ รู้สึกว่ามันคุ้มกับที่เรา
ต่อสายมาใส่กันช็อตครับ
รู้ไหมนะหน่อย เคยติดเรื่องอะไร
มันลงทุนเยอะ
รักสอง
ใส่ไฟต่อมันตรงนี้
ชอบแนวยุคโบราณเทพ
กัน spark อีกนะครับ
ย้อนยุคประมาณนั้นน่ะ
ใช่ รักสองรักอะไรว่าตำหนักรักสองสวรรค์หน่อยดูประมาณ4-5
โอเคเดี๋ยว
รอบ
โอ้โหตำหนักของร้องไห้ตาปูดตาบวมเลยสองสวรรค์น่ะ
ใส่ไฟกัน เดี๋ยวใช้หัวแรงบักกีอีกทีนะ
ดูว่า
ดู
กี่รอบ
โอเคครับนี่ก็ใช้หัวแรงบักกีนะตะกั่วใส่
ยังไม่อยากใช้
ใส่ไฟนะฮะกัน spark
บอกเลยนะถ้า
ไม่ใช่ว่าช็อต
หน่อยใช้แอปตัวนี้นะบอกเลยนะกูไม่ได้นอนอ่ะ
จับตรงโคนให้มัน
ตัว AC line
เพราะว่า หนังหน้าดูอยู่ในนั้นอ่ะเยอะมาก
ตัวน้ำเข้ากับไอ้นี่ spark กันแล้วนะครับ
เยอะแล้วหนังเก่าๆที่เราไม่ยังไม่ปล่อยมาเยอะมาก
น้ำออกด้วยนะครับ
เพราะมันจะเข้าตัวนั้นนะตัวนั้นพรีเมียมกว่าเยอะเยอะถูกไหมวันนั้น
ผมละลายหมดเลย เป็นไปได้นะครับ
สักแล้วก็สักตูนจริง 129 บาทหน่อยไปเลย
พี่ซันก็บอกอยู่พี่ซันเขาดู วัน นั้นที่ช่างเขาก็บอก
โอเคเดี๋ยวต่อสาย
เก้าเรื่อง เก้า
แต่หนังดีๆไม่เข้าช่องนั้นเยอะ
แล้วก็
เยอะเยอะหนังดังๆด้วยนะ
เสียบวัดอีกทีนะครับ
อืม
แล้วไม่ต้องกังวลเลยพากย์ไทยทุกเรื่องชีวิตสบาย
ลอย
แต่ก็มีทนายที่เขาชอบซีรีส์เหมือนกัน
โอ้โหนี่
เขาดู แต่เขาเป็นซีรีส์ที่แอคเถื่อน
นี่ไปทุกช่องแล้วยกเว้นค่ายเขียวนี่กำลังตัดใจนะเพราะว่า
เดี๋ยว
หน่อย
ไม่มีเวลา
เทสเปิดดูทีนะครับ
หน่อยเรื่องใหม่นี่ Netflix ที่หนึ่งนะ
เด็กยูทูบ เออคิดว่าเออเราโหลด VTV มาเพราะว่า VTV ของจริง
เออมันไม่จบมันไม่จบ
ไปอยู่ในไอเฉียวยี่ไอเฉียวยี่จะจบแล้วไปอยู่ในไอ
เออนั่นแหละ
ปลั๊กหลวมมั้งนะ
อะไรนะ VIV อีกคือเรื่องปะ
ตัวปลั๊กก็หลวมนะ
จริงๆหน่อยดูติดตาม
นี่นะครับ
นางทุกเรื่องนะ
ขูด
นี่ไง หาหลอกโอ้ยมันลงใจจะขาด
โอ้ปลั๊ก spark ไม่ต้องให้เจ้าของเปลี่ยนปลั๊กด้วยนะเนี่ย
เนี่ย
ปลั๊กละลายเลย
แนวนี้ไม่ชักเลย ได้ตังค์หน่อยเออมันสวยกว่า
ก็เพื่อนบอกว่าจะเลิกคบปารีแล้วเพราะอะไรมันไม่เห็น
ลองเปิดนะครับ โอ้ยังทำอยู่นะน้ำเข้าเลย
แต่ซีรีส์ เพื่อนเขาไปคาเฟ่กัน
อยู่นี่ฝั่งนี้นะหลับบอร์ดเมื่อกี้
ไป
ไปจีน
เขาไปทะเลแล้วไม่ไป
ไปจีน ไปจีน ใส่
ไอ้ลอย
เดี๋ยวรอติดเน็ตก่อนทีวี
ได้
ซีรีส์กำลังมาเลย
ต้องวัด 10K ดูรั่ว
สวยดีนะ
อะไรก็
แต่ซับมันดีกว่านะแต่มันเข้าช้า
ACS 10S นะครับ
นะ
แต่มันแปล
น่าจะรั่วนะ
เทพมาก
ตามมิเตอร์คูณ 10K นะครับวัดรั่วนะครับ ระหว่างขากลางกับขาฝั่งซ้ายนี่นะ
กินเสร็จเก็บอาบน้ำ3 ทุ่ม
ตัวแรก
ขอการบ้านลูกอีก4 ทุ่มได้ไหม
ไม่ขึ้นนะครับสลับบวกลบนะครับ มัลติมิเตอร์ดำเป็นบวกนะครับแดงเป็นลบสลับกันเวลาวัดมิเตอร์นะครับ
ขนาดในห้องนี้
ตัวที่สอง
เพราะอะไรจะได้กลับมาบ้านเพราะว่าจะต้องรีบเรียน
ตัวนี้ขึ้นนะครับ
จริงๆแต่ก่อนทำแต่ก่อน
รั่วนะครับ
มันไม่พอ
ที่มีเวลาอยู่ได้คือวันจันทร์กับวันอังคาร
สลับด้าน
เพราะว่าต้องมาขายของเพราะถ้าขายของแล้วไม่ได้ดูอะไรฟังเพลง
โอเค รั่วนะครับขึ้นนะครับ
กับฟังลูกค้าพูดแล้ว
แต่
คนนี่แล้ว
มัน แต่แบบพูดตรงๆนะดูซีรีส์แล้วแม่งฮิวใจชีวิตมาก
ตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ดูซีรีส์เราต้องตั้งใจดูอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรแป๊บนึงนะครับ
ไม่ต้องทำอย่างอื่นแต่มันต้องตั้งใจดูอ่ะไม่งั้น
ลองวัดอีกดูอีกที ออกมาวัดข้างนอกดูก่อนนะ
อ๋อหน่อยหนูเป็นคนดู
ไม่ไหวแล้วหน่อยเหนื่อย
ขีกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนะครับ กันเหนียว ลอยออกมาแล้วนะครับ
แบตแม่จะหมดแล้วเหลือแบต
วัดก็รั่วอยู่นะครับ โอเคต้องเปลี่ยนตัวใหม่ดูนะครับ
ก่อนมา
ปลั๊กคีใส่ตัวใหม่แล้วนะครับ
เนี่ยคุณรู้ไหมว่าหนู ที่เป็นคนที่กินอาหารมาไม่ค่อย
นี่ดูเพื่อนดูเพื่อน เองแล้วมันเหลือแล้ว
เป็นคนไม่ค่อยกิน
วัด 10K นะไม่ขึ้นนะ
โดน ดูแล้วมันเหลือแต่คนเนี้ยที่อยู่ในวงอ่ะ
โอเค
เอาอะไรไปแข่งเขา
เดี๋ยวล้างแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดูอีกทีนะครับ
ระหว่างเรียนกับไปเที่ยวเลือกเที่ยวแน่นอน
ลองเปิดใหม่นะครับ
ไปเล่นน้ำมันจนจมูกลอกอยู่ไม่ยอมขึ้น
โอเค น้ำไม่เข้านะ
เหมือนกัน
คนบ้านี่ดำจมูกลอก
กดสตาร์ท
กลับมานี่ลอกหมดเลยอ๋อ
ถังหมุนนะ
นะสวนเป็นสวนเล็กคนไม่เยอะ ไว้สวนลุงพรสวนลุงเล็กเออสวนลุงพร
เออใช่เออแต่ว่าทางเข้าโอ้โห
โอ้โห
โอเคน้ำเข้าแล้ว
เนี่ย
ไปแล้ว
ถ้าไม่ใช่ รถใหญ่อย่าไปอย่ารถเก๋งอย่าไป
ใช่เข้าไปแล้ว
โอเค
ตอนแรกไปสวนไอ้ตายาย
นี่จบกันแต่ประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ
ไป น้ำตกตายายไงตายายอ่ะ
เออ แล้วกว่าจะถึงพี่นะจับอยู่เนี้ย
ไปเทสง่ายเพราะเดี๋ยว ต้องลองน้ำตัดไหมนะ
ใจเราไม่ถึงแล้วโชคเว้ย ได้บัตรมา1,000ป้าก็ไม่รู้จะไปลงไหนลงตรงตัวทอง
เปิดใหม่แล้ว
มันมีที่อันนี้อีกที่หนึ่งแต่พี่ว่าคนเยอะรอ
ก่อนนะลองเทสดูอีกที
ดูรีวิวแล้วรอหาชั่วโมงครึ่งก็ไม่ไหว
ดูน้ำเข้าก่อนว่าตัดไหมนะ
พี่รอได้แค่ชั่วโมงนึงก็ว่านานแล้ว บ้านเชียงน้ำอ่ะ เออเรือนเชียงน้ำเขาบอกลงเจตายที่ลูก ไม่มันบอกว่าอยู่แถวสายพุทธลนสายสี่ พี่มัน กดว่าข้างมันเสียเหรอ
ไม่ซักนะครับ ยังไม่ตัดน้ำ DE อ๋อยกฝาขึ้นดีนะรุ่นนี้
ที่วันนั้นไปวันแม่มาก็ถูกนะแค่คืนเดียว หมื่นกว่า
ยังไม่ตัดน้ำอยู่เลย
นครนายก อ๋อ ไม่ที่พักมันไม่ดี
โอเคครับไปสักพักครับ
แต่ไอ้โตเลยป้าบอกว่าให้กินนมจะได้ตัวสูงมันกินอะไรรู้ไหมไมโลโอวัลตินน้องมันจะสูงไหมล่ะมันก็
น้ำเข้าก็หยุดแล้วนะครับ 40 นาทีน้ำยังหยุด
แล้วดอยนี่ต้องใส่นมต้องใส่น้ำแดงจะได้
มันจะ อ้วนไม่ใช่ว่า
กดปิดนะครับ
กินได้ ก็เหมือนนมเย็นอ่ะอย่างน้อยก็เป็นนมจืดวะ
แต่พักนี้เขาเริ่มแล้ว
เปิดใหม่นะครับสั่งสปินนะครับ
ตัวแบบพี่สูงแล้วเติมนิดนึง
ดูว่าน้ำไหลออกดีไหมนะครับ
นมอยู่เริ่มกินนมอยู่
รอยสายยางอยู่
จริง แม่เนี่ย
โอเค
เห็นผลเลย
หาน้ำออกน้อยนะครับ โอเคอาการซักจบไปนะครับ
ไอ้ผู้หญิงนะผู้ชายคนหนึ่ง
อาการน้ำออกเบาอยู่
วันหนึ่งอ่ะ2 วันอ่ะกินลิตร
ต้องลื้อ ในทางนี้นะครับ
ไม่มันตัวมันเตี้ย
น้ำออกช้านะครับ
เป้ หรืออะไรที่ดี
บางคนอ่ะพ่อแม่
ดูมอเตอร์เด่นก็ดึงนะครับ
ๆไม่ได้มาขายมาเลย
ต้องแกะนี้นะ ดูยางนะน่าจะอุดตันนะครับ
กินดอยคำ
เดี๋ยวตอนนี้น้ำออกให้หมดก่อน
มาเตยอร่อยไม่อร่อยคิด
เปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับถอดปลั๊กก่อน น้ำยังมีอยู่ ตัวนี้ก็มีออกด้วยนะ
ไม่ถ้าอยากกินเนี่ย ไม่รู้ดิ ตอนนั้นพี่ก็อยากไปด้วยเพราะพี่มันยุ่งยาก พี่ก็จะ
ต้องล้างลูกยางนะครับ
คือไม่ปล่อยน้ำออก พอเขาปล่อยเสร็จใช่ไหมเราก็จะนั่งอุ้มมันไว้อะ นอนอุ้มมันไว้ บอกเขา
นี่ครับนี่ดู หมุนมานะ
แต่ภาษีก็ต้องไปทำงานธนาคาร
โอ้เข็มขัดนะ
ว่าพี่ไม่ได้บังคับลูกพี่ก็เลยบอกว่าแล้วแต่
แต่ว่าชอบ
ติดเข็มขัด
ดีกว่าถ้าไม่ชอบแล้วไปเรียนอันที่เราไม่ชอบมันก็จะแบบเครียดมากกว่า
พี่ก็เลยบอกว่าเอางี้ให้เลือก
โอ้แล้วก็เหรียญ
เลือกแล้วกันว่าไปทำงานอยากอยู่สังคมประมาณไหน ใช่ไหมล่ะเพราะว่าทำงาน อยากไปเป็นสังคม
เก็บขึ้นไหมไปฉี่ไป
ทางเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ
อยู่
จะขึ้นบ้านไหม
งานเข้าแล้ว
ไปฉี่ไป ปวดฉี่ไปฉี่ก่อนไม่ได้ฉี่ตั้งนานแล้วไป โหเห็นไหมเก๊ปวดฉี่ยังต้องบังคับ
โอ้ยเลี้ยงลูก
เหรียญ5
ทางอีกยาวไกล
ขนาดตัวแค่นี้
บนนั้นข้างในมีเหรียญ10เหรียญนะ
เสื้อผ้า
ทางอีกยาวไกล
หน้าผม ไหนจะของแม่
ไม่ลง
พี่มันสุดๆสามด้วย หน่อยแค่
มาครับติดเหรียญ10 2นะครับ
ที่แรกมันบอกว่าไปแค่หัวหิน
เหรียญ5
มันไปแค่หัวหินไปแค่
เดี๋ยวล้างก็ใส่เข้าไป โอเคครับประกอบไปนะครับ
แต่ว่า
โอเคเปิดน้ำกันแล้วนะครับ
เขาจะพูดแข็งเกินเนี่ยเพราะว่าเขาแบบ เป็นผู้นำมาแล้ว
มา
เหมือนก็เขาก็โอบอุ้มมาโอบอยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่ใช่เขาก็
โอเคเหรียญออกแล้วนะครับ โอเคออกแรงแล้ว รอปั่นหมากโอเคแล้ว
โอ้ยเตยถ้าไม่ย้ายบ้านมาอยู่เนี่ยเตยจะเห็นพี่ทุกวันแหละเพราะเราจะ ลงมาทุกวัน
โอเคครับ โอเคประกอบด้านหลัง โอเคเรียบร้อย ครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับสวัสดีครับ
เออเขาไม่